สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการ ONE หนึ่งเจ็ดสาม รายการใหญ่นัดซุปเปอร์ไฟท์นะครับคู่มวยอัดแน่นทั้งรายการนัดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มแข่งขัน สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสดจากอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้พงจิก็จะมาออกทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมนำข้อมูลมาฝากแฟนหมัดมวยไว้ลุ้นไว้เชียร์นะครับและประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะไปออกทัศนะครับฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่แรกที่จะออกทัศนะนะครับเป็นคู่ที่หนึ่งของรายการนะครับเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับมาดูฝั่งทางด้านเหวยลุนกันก่อนครับเจ้าเหวยลุนรายนี้นักชกวัย สามสิบสี่ ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมวยจากแดนมังกรประเทศจีนนะครับผลงานฟอร์มหลังในรายการ ONE ของเหวยลุนนะครับก็มีชนะคะแนนเจ้าฮิโรกิอากิโมโตะคู่ชกในไฟท์เนี่ยครับ เมื่อพฤษภาคมปี หกเจ็ด นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าโจนาธานเฮกเกอร์ตี้ครับเมื่อกุมภาพันธ์ หกแปด ที่ผ่านมาในศึก ONE หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ที่กาตาร์นะครับผลงานสองไฟท์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแพ้หนึ่งครั้งชนะหนึ่งครั้งครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคู่ปรับเก่านะครับเป็นเจ้าฮิโรกิอากิโมโตะนักชกวัย สามสิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผลงานใน ONE สิบเอ็ด ไฟท์ของฮิโรกิเนี่ยชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับชนะไปเจ็ดแพ้ไปสี่โดยที่ผลงานไฟท์หลังสุดมาชนะคะแนนเจ้าจอห์นรินิเคอร์จากบราซิลนะครับเมื่อมีนาคม หกแปด ที่ผ่านมาในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูเหวยลุนจะเหลื่อมๆอยู่นิดหนึ่งนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเป็นมวยคนละทางครับซ้ายกับขวาเหวยรุนจากแดนมังกรเนี่ยเป็นมวยซ้ายคล่องแคล่วดูซ้ายจัดจ้านเลยครับเข้าออกเร็วรายนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธมวยดีนะครับแต่พอโดนเบียดโดนเสียดสีแล้วอาการมวยดูแกว่งแกว่งส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าฮิโรกิรายนี้ก็เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาเป็นมวยที่อาวุธแรงกล้าแรกกล้าชนนะครับก่อนนี้ผลงานฟอร์มดูสะดุดสะดุดแพ้ตลอดเพิ่งจะแจ้งเกิดได้ความมั่นใจเริ่มกลับมานะครับดีกรีนี่ก็อดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับคู่นี้ก็แก้มือล้างตากันอีกครั้งเป็นภาคที่สองนะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าฮิโรกินะครับชกในถิ่นชกในบ้านบรรยากาศเสียงเชียร์ดีรายนี้อาวุธครบเครื่องต่อยหน้าต่อยท้องเจาะล่างเจาะบนโดนต่อโดนดอกต่อดอกอาการมวยดูจะแกร่งกว่านะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับก็ชอบทางฝั่งทางด้านฮิโรกิอากิโมโตะจากญี่ปุ่นดูว่าชนะเจ้าเหวยลุนจากประเทศจีนนะครับ ข้ามมาต่อกันที่คู่ที่ห้าครับคู่นี้เป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าเจคพิคอกหน่อยครับเจคพิคอกนักชกวัยสามสิบสองปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรมวยจากสหราชอาณาจักรแคนาดานะครับ ผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเจคพีคอกในรายการ ONE นี่ฟอร์มดีนะครับเริ่มจากชนะคะแนนเจ้า โคเฮอิ ชินโจนะครับนักชกญี่ปุ่นนะครับเมื่อเมษายนหกเจ็ดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปชนะที่สามเจ้าชินจิชูชูกินักชกญี่ปุ่นนะครับใน ONE หนึ่งเจ็ดหนึ่งที่กาตาร์นะครับเมื่อกุมภาพันธ์หกแปดที่ผ่านมาผลงานสองไฟต์ในรายการ ONE ของเจคพิคอกนี่ชนะมารวด ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเสือคิมสจต้งปราจีนหรือเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วนะครับนักชกวัยสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีผลงานฟอร์มหลังของเสือคิมในรายการ ONE ชกแล้วแปดครั้งชนะไปหกแพ้ไปสอง ช่วงนี้ฟอร์มดีนะครับชนะมาห้าไฟต์ติดโดยที่ผลงานไฟต์ล่าสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าซาเฟอร์ชายิกส์นะครับนักชกจากตุรกีเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมาในศึก ONE Fight Night สามสิบสี่นะครับคู่นี้ถ้าดูกันที่รูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูว่าเสือคิมจะเหลื่อมๆอยู่นิดหนึ่งนะครับ คู่นี้ก็ คนละทางอีกหนึ่งคู่นะครับซ้ายกับขวานะครับมวยซ้ายก็อยู่ฝั่งทางด้านเจ้าเจคพิคอกนะครับเป็นมวยเตะซ้ายจิ้มซ้ายดูคล่องแคล่วเข้าออกไวรายนี้เสบเท้าดีมีความรวดเร็วนะครับเคลื่อนไหวตลอดวงนอกเจ้าเจคพิคอกเนี่ยดูดีแน่มีหมัดมีศอกที่อันตรายแต่พอประกบวงในเหลี่ยมเข่านี่ดูจะเป็นรองนะครับส่วนคู่ชกเจ้าเสือคิมครับนักชกชาวไทยของเรารายนี้ก็เป็นมวยขวาเตะต่อยแรงนอกได้ในแข็งแกร่งเสือคิมอาวุธคมนะครับหมัดศอกหวังผลได้แต่ว่าความคล่องเนี่ยจะดูช้ากว่านิดหนึ่งนะครับ คู่นี้ก็วัดกันเลยครับระหว่าง ซ้ายกับขวานะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเสือคิมนะครับเสือร้ายจากเมืองจันทร์ครับเสือคิมรายนี้หัวใจนี่เกินร้อยหมัดศอกอันตรายครับเสือคิมลูกบู๊ลูกสู้ดีจังหวะเข้าทำนี่แกก็ออกเป็นชุดเหมือนกันโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยดูว่าลุ้นได้ทั้งเกมสั้นแล้วก็เกมยาวเลยนะครับคู่ที่ห้าของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเสือคิมสจต้งปราจีนมองด้วยชนะเจ้าเจคพิคอกจากสหราชอาณาจักรแคนาดานะครับ มาที่คู่ต่อมาครับเป็นข้ามมาที่คู่ที่แปดนะครับเป็นมวยหญิงนะครับเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทนะครับ มาดูฝั่งทางด้านสแตมก่อนครับสแตมแฟร์เทคนะครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผลงานฟอร์มหลังของสแตมเนี่ยสามไฟต์ชนะมารวดเลยนะครับโดยที่ผลงานไฟต์หลังสุดมาชนะ ที เค โอ ยกสามเจ้าฮามชอฮีจากเกาหลีใต้นะครับในศึก ONE Fight Night สิบสี่นะครับตั้งแต่กันยายนปีหกหกนู่นเลยนะครับชกในกติกาการต่อสู้แบบผสมผสานนะครับแล้วหลังจากนั้นสแตมก็หยุดหายไปเลยนะครับเพิ่งจะกลับมา ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นคานะ โมริโมโตะนะครับนักชกวัย สามสิบสอง ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร มวยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าคานะนะครับในรายการ ONE ชกแล้ว สาม ครั้งในรูปแบบของกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับชนะไป หนึ่ง แพ้ไป สอง โดยที่ผลงานไฟหลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อลงต้มเมื่อมีนาคม หกแปด ที่ผ่านมาช่วงต้นปีนะครับในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับ เป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับมวยหญิงเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่สแตมนี่ก็เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาทักษะดีอาวุธมีทุกลูกครับแต่ว่าหยุดไปนานครับสแตมไฟนี้กลับมาอีกครั้งในรอบสองปีความต่อเนื่องนี่ดูจะเป็นรองนะครับสแตมนี่ก็ดีกรีอดีตแชมป์โลกสามกติกานะครับในรุ่นอะตอมเวทไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งมวยไทยการต่อสู้แบบผสมผสานสแตมนี่เก็บมาเรียบเลยนะครับส่วนคู่ชกทางด้านคานะรายนี้ก็เป็นมวยเก่าเกมเป็นมวยเดินเตะเดินต่อยตุบตับนะครับบุกบู๊ความพยายามดีดีกรีนี่ก็แชมป์ เค วัน นะครับเป็นซุปตาจากแดนประดิบนะครับช่วงหลังชกอยู่เป็นประจำนะครับความสม่ำเสมอจะมีมากกว่ารายนี้ก็กล้าแลกกล้าชนนะครับเจ้าคานะอาวุธมวยดีแต่พอโดนเบียดโดนเสียดสีก็ดูว่าจะแกว่งแกว่งเหมือนกันร่างกายความสดนี่ดูจะเป็นรองนะครับ คู่นี้เป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับเป็นมวยหญิงเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมมองชอบทางฝั่งทางด้านนักชกชาวไทยของเราครับอย่างสแตมนะครับรายนี้แข้งดีหมัดดีสแตมอาวุธครบเครื่องนะครับแล้วได้สดได้ร่างกายด้วยจังหวะวงนอกนี่ก็ดักเตะดักต่อยดูคล่องแคล่วและเข้าออกไวนะครับเบียดไปเบียดมาน้องทีพีทียืดเยื้อมากยกมองดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่ที่แปดของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านสแตมแฟร์เทคดูว่าชนะเจ้าคานะโมริโมโตะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่เก้าของรายการครับคู่นี้เป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ทางซ้ายมือครับชุดดำนี่คือนาบิลอันนานนะครับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตร มวยเสือฉายไทยแอลจีเรียฝรั่งเศสนะครับผลงานใน ONE แพ้อยู่คนเดียวครับนาบิลแพ้ให้กับซูเปอร์เล็กนะครับในไฟแรกในรายการ ONE นะครับหลังจากนั้นนาบิล top form นะครับไร้พ่ายชนะมารวดจนในไฟล่าสุดเนี่ยไม่มีการไม่มีผลการแข่งขันนะครับชกกับเจ้าอีเรียสเอนาฮาชินะครับ นักชกจากเนเธอร์แลนด์โมร็อกโกนะครับเมื่อกันยายน หกแปด ที่ผ่านมาในรูปแบบของคิกบ็อกซิ่งนะครับไฟนั้นนาบิลก็เตะเข้าห้องเครื่องคู่ชกนะครับแล้วก็ คู่ชกนี่ชกต่อไม่ไหวนะครับก็ไม่มีผลการแข่งขันนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คือเจ้า ฮิโรมิวาจิมะนะครับนักชกวัย สามสิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรมวยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับเจ้าฮิโรมิรายนี้ก็เป็นอดีตแชมป์ เค วัน นะครับในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทนะครับและเป็นที่รู้จักในฐานะนักชกที่มีฉายาว่าดาวหางสีม่วงนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกแน่นอนครับ นาบิลนี่จะได้สูงได้รอยกว่าชัดเจนเลยนะครับคู่นี้ก็ขวากับซ้ายนะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่หนุ่มแน่นหนุ่มสดนี่ก็อยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้านาบิลนะครับเป็นมวยสูงยาวบูได้ บุญได้นะครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องครับนาบิลได้รอยได้ใหญ่นะครับยิ่งชกยิ่งเก่งดีกรีนี่ก็แชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าฮิโรมิรายนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับถอยทำดักเตะดักแทงรายนี้ซ้ายทั้งแถบนะครับฮิโรมิอาวุธมวยใช้ได้นะครับแต่ว่ารูปร่างนี่จะเล็กกว่าเสียเปรียบช่วงจะเจาะได้ไหมก็ต้องมาดูกันนะครับแล้วตามชื่อนี่จะมาแทนด้วยมาแทนเจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับคู่ที่เก้าของรายการครับคู่นี้ก็ขวากับซ้ายสดกับเก๋าเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งทางด้านนาบิลนะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดครับรายนี้สูงยาวแล้วชกยากวงนอกนี่ดักเตะดักถีบครับจุกจิกอาวุธมวยเยอะโดนต่อโดนน้องทีพี่ทีความสูงความยาวความใหญ่ของนาบิลเนี่ยครับน่าจะเป็นอุปสรรคแล้วก็สร้างปัญหาให้กับคู่ชกบ้างไม่มากก็น้อยนะครับคู่ที่เก้าของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านนาบิลอานานมองด้วยชนะเจ้าฮิโรมิวาชิมะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่สิบของรายการครับคู่นี้เป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับมาดูฝั่งทางด้านซูเปอร์เล็กกันก่อนครับซูเปอร์เล็กซูเปอร์เล็กมวยไทยนะครับนักชกวัยสามสิบปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของซูเปอร์เล็กเนี่ยฟอร์มสดมากๆเลยนะครับชนะมาสิบเอ็ดไฟต์ติดในรายการ ONE นะครับเพิ่งจะสะดุดในครั้งหลังสุดนะครับ ก็แพ้คะแนนให้กับเจ้านาบิลอันนานนะครับเมื่อมีนาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงต้นปีในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นยูกิโซซะนะครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากญี่ปุ่นนะครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับยูกิสองไฟต์หลังในการคิกบ็อกซิ่งนี่ฟอร์มดีนะครับชนะมารวดเริ่มจากชนะคะแนนเจ้าเอลบูสออสมานอฟจากรัสเซียนะครับแล้วก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าเพชรธนงเพชรโฟกัสนะครับเมื่อกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่ที่สิบของรายการถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี่ดูไม่ห่างนะครับดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันนะครับคู่นี้ก็ขวากับซ้ายนะครับมวยคนละทางอีกหนึ่งคู่มวยขวาอยู่ทางฝั่งทางด้านซูเปอร์เล็กครับรายนี้ขวาทางเดียวครับซูเปอร์เล็กเป็นมวยที่เก่าเกมประสบการณ์สูงนะครับรายนี้อาวุธมีทุกลูก ซูเปอร์เล็กนี่แกประเภทแข้งแม่นแล้วก็หมัดคมนะครับโดยเฉพาะแข้งขวาเนี่ยจัดจ้านมากๆขวายาวขวายาวนี่สกัดแรงเลยนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้ายูกิครับตอนนี้ก็เป็นมวยซ้ายเตะนำต่อยตามเตะขาเจาะยางครับยูกินี่แกเช็คช่วงล่างเก่งนะครับอาวุธมวยแกแรงด้วยจังหวะเดินทำยูกิก็ต้องมีอาวุธนำนะครับถ้าคิดช้าทำช้ายืนเต้นยืนคุยเนี่ยโดนแข้งขวาของซูเปอร์เล็กเด้งไปเด้งมาเป็นกระทงหลงทางได้ คู่ที่สิบของรายการครับคู่นี้ก็ขวากับซ้ายนะครับเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านซูเปอร์เล็กครับรายนี้ยืดหยุ่นเกมดีครับมีรุกมีรับจังหวะเข้าทำเนี่ยซูเปอร์เล็กหนึ่ง สอง สามแกมาเป็นชุดเลยครับซูเปอร์เล็กโดนหนักๆโดนเจ็บๆเนี่ยเป็นมวยที่เก็บอาการซ่อนอาการได้ดีนะครับวันนี้มองว่าบทเบียดเสียดสีเอ็งดีคาทีจังหวะมวยความเก่าเนี่ยดูว่าจะดูดีกว่านะครับคู่นี้ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าซูเปอร์เล็กซูเปอร์เล็กมวยไทยดูว่าชนะเจ้ายูกิโยสะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่สิบเอ็ดของรายการครับคู่นี้เป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ มาดูฝั่งทางด้านมารัตกันก่อนครับมารัตกิกอเรียนครับนักชกวัยสามสิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับจากประเทศอาร์เมเนียนะครับผลงานใน ONE ของมารัตนะครับชกมาแล้วแปดครั้งนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งชนะไปห้าแพ้ไปสามนะครับโดยที่ผลงานไฟต์หลังสุดมาชนะน็อกที่สองเจ้าอัฟเดลาลีเซฮิดีนะครับนักชกจากโมร็อกโกครับเมื่อธันวาคมปีหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเจ้าลูคียะอันโปะนะครับนักชกวัยสามสิบปีครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรมวยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สำหรับเจ้า รูคิยะรายนี้ก็ดีกีนี่อดีตแชมป์ เค วัน รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทนะครับไฟนี้มาประเดิมในรายการ ONE นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าเจ้ารู คิยะอันโปะจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่านะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่มารัตนี่ก็ชกอยู่รายการ ONE เป็นประจำนะครับรายนี้เป็นมวยขวาเปิดเกมเดินชนครับแล้วก็บุกบู๊อาวุธแรงครับมารัตนี่ประเภทสายบู๊สายลุยนะครับรายนี้แกร่งทั่วแผ่นเลยนะครับส่วนคู่ชกเจ้าลูคิยะรายนี้เป็นมวยประเภทเตะขวาต่อยขวาดูคล่องแคล่วเสพเท้าดีนะครับรายนี้ดักเตะดักต่อยฉากออกข้างขวาที่ซ้ายทีเกมยังไม่เบียดยังไม่ประทะนี่ก็ดูดีครับแต่พอโดนอัดโดนเบียดเยอะๆเนี่ยจะพิ้วออกไหมต้องมาดูกันนะครับคู่นี้ คู่นี้ก็เป็นประเภทบู๊กับบุญเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมชอบทางฝั่งทางด้านเจ้ามารัตนะครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยจิ้มหน้าจิ้มท้องมารัตแกตุ๊บตับไปเรื่อยครับแล้วบุกบูสู้ดีนะครับโดนต่อโดนทีต่อทีน้ำอึดน้ำทนธาตุมวยรวมถึงลูกดุดันเนี่ยดูจะดูดีกว่านะครับคู่ที่สิบเอ็ดของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านมารัตกิกอเรียนมองว่าชนะเจ้าลูคิยะอันโปจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาถึงคู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่ สิบสอง ของรายการครับเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทนะครับมาดูฝั่งทางด้านทาเครุก่อนครับทาเครุเซกาวะครับนักชกวัย สามสิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรจากยานาโกะประเทศญี่ปุ่นนะครับผลงานฟอร์มหลังของทาเครุใน รายการ ONE นะครับสามไฟท์ชนะหนึ่งแพ้สองนะครับโดยที่ผลงานไฟท์หลังสุดนี้แพ้น็อกยกที่หนึ่งให้กับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับเมื่อเอ่อมีนาคมหกแปดช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเดนิสพูลิสนะครับนักชกวัย สามสิบเก้า ปีเลยครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับมวยจากบอสเนียและ เฮอร์เซโกวีนานะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเดนิสนะครับในรายการ ONE ชกและแปดครั้งชนะสามแพ้สี่และก็ไม่มีผลการแข่งขันหนึ่งครั้งนะครับโดยที่ผลงานไฟหลังสุดนี้แพ้น็อกที่สองให้กับเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีเมื่อเดือนมีนาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูทาเครุจะเหลื่อมๆดูจะได้รอยกว่า คู่นี้อายุอานามนี่ห่างกันห้าปีครับประเภทสดกับเก่าเลยนะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดก็อยู่ทางฝั่งทางด้านทาเครุครับรายนี้เป็นซุปตานะครับเป็นซุปตาคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นเลยครับเป็นมวยเตะขวาต่อยขวาดุดันหนักแรงครับหัวใจดีแล้วก็มีความทนทานนะครับบรรยากาศเสียงเชียร์นี่ดูดีแน่ไฟนี้เจ้าทาเครุจะแจ้งเกิดได้ไหมก็ต้องมาดูกันนะครับส่วนคู่ชกรุ่นพี่ครับเจ้าเดนิสรายนี้ก็เป็นมวยเก๋าประสบการณ์สูงดักเตะดักต่อยเดินได้ถอยเป็นนะครับทักษะมวยดีครับต้นๆนี้พอได้นะครับแต่ว่าปลายๆนี่มีเหี่ยวมีแฟบโดนหนักโดนแรงก็มีวุบวาบมีโครงเคงร่างกายความสดนี่ดูจะเป็นรองนะครับ คู่ที่สิบสองของรายการครับคู่นี้ เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าทาเครุนะครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยนะครับบุกบูสู้ดีครับต่อยหน้าต่อยท้องเจาะร่างสลับบนนะครับแล้วทาเครุแกเป็นมวยที่สู้ดีมีฮึดตลอดนะครับโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ดูว่าลูกบูลูกดุดันรวมถึงสภาพร่างกายนี่ดูว่าจะดูดีกว่านะครับคู่ที่สิบสองครับออกชอบทางฝั่งทางด้านทาเครุเซกาวะดูว่าชนะเจ้าเดนิสพูลิสนะครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของในรายการนี้เลยนะครับเป็นคู่มวยชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์จะพบกับน้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับ คู่นี้ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับยกออกทั้งคู่เนื่องจากว่ารถถังเนี่ย ชั่งน้ำหนักผ่านเรียบร้อยแล้วเกิดอาการไม่สบายกระทันหันนะครับขณะที่น้องโอเนี่ยขึ้นชั่งน้ำหนักสองรอบแต่ค่าน้ำไม่ผ่านนะครับส่งผลให้ศึกชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทเนี่ยจำเป็นต้องถูกถอดจากรายการวันหนึ่งเจ็ดสามนะครับและจะมีการประกาศจากการแข่งขันของคู่นี้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับเท่ากับว่าคู่นี้ยกออกทั้งคู่นะครับ คู่นี้ก็น่าเสียดายครับก็ข้ามมาที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่สิบห้าของรายการครับคู่นี้เป็นชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับ ก็ทางมาดูฝั่งทางด้านนาดากะก่อนครับนาดากะนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ มวยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผลงานฟอร์มหลังของนาดากะในรายการ ONE นะครับสามไฟต์นี้ชนะรวดน็อกไปสองชนะคะแนนหนึ่งนะครับโดยที่ผลงานไฟต์หลังสุดมาชนะที่สามเจ้าฮามาดาอัสมานีนะครับนักชกจากโมร็อกโกครับเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกวันนี้ก็เป็นมวยฟอร์มสดเหมือนกันครับนี่คือหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานักชกวัยสามสิบปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรมวยจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผลงานในรายการ ONE ของหนุ่มสุรินทร์นะครับชกแล้วหกครั้งชนะหกครั้งรวดเลยนะครับน็อกไปสองชนะคะแนนสี่นะครับโดยที่ผลงานไฟหลังสุดของหนุ่มสุรินทร์ชนะคะแนนเจ้าทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์เมื่อเดือนสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่นี้สดเจอสดเลยครับชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับก็ซ้ายกับขวาสดกับเก่านะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดมวยซ้ายอยู่ทางฝั่งทางด้านนาดากะนะครับรายนี้เป็นมวยซ้ายคล่องแคล่วรวดเร็วซ้ายอันตรายครับ นาดากะรายนี้แหมแกประเภทอาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องแล้วก็มีทุกลูกเลยนะครับร่างกายดีครับคิดได้ทำได้ส่วนชกทางด้านเจ้าหนุ่มสุรินทร์ครับรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยขวาเป็นมวยที่ครบเครื่องคล่องแคล่วเหมือนกันนะครับแล้วสเต็ปดีนะครับรายนี้เคลื่อนไหวตลอดอาวุธมวยก็ดูว่าจะมีทุกลูกเหมือนกันระยะหลังหนุ่มสุรินทร์ก็ฟอร์มสดจีครับชนะมารวดอยู่ในช่วงที่กำลังท็อปฟอร์มกำลังมั่นใจนะครับจังหวะมวยความเก๋าหนุ่มสุรินทร์นี่ดูดีแน่แต่ว่าความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับคู่นี้ชิงแชมป์โลกนะครับมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับก็ซ้ายกับขวาสดกับเก๋าเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้านาดากะนะครับก็เจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับรายนี้เก่งจริงอะไรจริงครับนาดากะคือแกเตะซ้ายจิ้มซ้ายแล้วซ้ายนาดากะแกแม่นแล้วก็คมนะครับรูปร่างโครงสร้างชกดูจะเหลื่อมๆครับดูจะได้รอยกว่าแล้วนาดากะแกเข้าออกไวครับชกในถิ่นชกในบ้านด้วยบรรยากาศสแวดล้อมเสียงเชียร์ดังนะครับแล้วนาดากะแก แก้ไข สถานการณ์บนเวทีนะครับหาทางเอาชนะเก่งนะครับมีลุกมีรับมีบู๊มีบุญนะครับยืดหยุ่นเกมดีครับมองว่าบทเบียดเสียดสีน้องทีพี่ทีเนี่ยสภาพร่างกายดูจะสดกว่านะครับคู่ที่สิบห้าของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านนาดากะจากญี่ปุ่นครับมองว่าชนะเจ้าหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานะครับ และมาถึงคู่ ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้ครับชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ก็มาดูฝั่งทางด้านซูบอลก่อนครับซูบอลซูบอลเทนนิ่งแคมนะครับนักชกวัยสามสิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของซูเปอร์บอลนะครับในรายการ ONE เนี่ยชกแล้วเก้าครั้งนะครับทั้งคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยชนะไปหกแพ้ไปสามนะครับโดยผลงานไฟหลังสุดนี้แพ้น็อกที่สองให้กับสายดาราครับตะวันฉายพีเคแสนชัยเมื่อมกราคมหกแปดที่ผ่านมาครับในศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับไฟนั้นก็ชกในกติกามวยไทยแล้วก็หยุดหายเรื้อสังเวียนไปสิบเดือนเลยนะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นเจ้า มาซาอากิโนอิรินะครับนักชกวัย สามสิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผลงานฟอร์มหลังของมาซาอากิรายนี้ในรายการ ONE เนี่ยชกแล้ว สี่ ครั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับชนะ สอง แพ้ สอง นะครับโดยที่ผลงานไฟหลังสุดนี้มาชนะน็อกที่ สาม เจ้าตะวันฉายพีเคแสนชัยนะครับเมื่อมีนาคม หกแปด ที่ผ่านมาในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง นะครับเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับคู่นี้ผลงานไฟหลังสุดต่างฝ่ายต่างก็เจอกับตะวันฉายมาด้วยกันทั้งคู่ซูบอลแพ้น็อกให้กับตะวันฉายในกติกามวยไทยขณะที่เจ้ามาซาอากิเนี่ยชนะน็อกตะวันฉายในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับคู่นี้ชิงแชมป์โลกนะครับเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับซุปเปอร์บอนนี่ก็เป็นประเภทมวยครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงจังหวะมวยดีรายนี้แข้งวางแม่นนะครับขวาทีซ้ายทีแล้วก็หาจังหวะเตะก้านคอเก่งด้วยไฟนี้ก็กลับมา หวนคืนสู่สังเวียนอีกครั้งในรอบสิบเดือนครับพละกำลังเรี่ยวแรงเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันนะครับ ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้า มาซาอากิรายนี้ก็เป็นมวยเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยครับการแรงการชนนะครับอาวุธแรงด้วยแล้วก็บุกบูสู้ดีมีความทนทานนะครับ มาซาอากิรายนี้หมัดอันตรายนะครับคือแกมีหมัดต่อยหน้าต่อยท้องล้มลำตัวที่ลุ้นได้ตลอดนะครับแต่ว่าจังหวะเดินทำมาซาอากิก็ต้องระวังนะครับถ้าบุกเพลินๆมือตกกัดหล่นเนี่ยโดนหวดก้านคอได้เหมือนกันนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ก็ดูแล้วใกล้เคียงคู่คี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นอายุอานามรวมถึงรูปร่างช่วงชกนะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมชอบทางฝั่งทางด้านซูเปอร์บอนนะครับนักชกชาวไทยของเราครับยังชอบไปที่จังหวะมวยของซูเปอร์บอนครับรายนี้ มีรุกมีรับนะครับเจ้าซูเปอร์บอนแข้งดีหมัดดีครับหลบหลีกป้องกันตัวเก่งไฟนี้ซูเปอร์บอนก็อยู่ที่เรี่ยวแรงพละกำลังครับโดนต่อโดนถ้าไม่ยุบไม่ย่นบทเบียดพละกันไปเนี่ยดูว่าจะเก่าเกมกว่านะครับคู่นี้ออกชอบทางฝั่งทางด้านซูเปอร์บอนซูเปอร์บอนเทนนิ่งแคมป์มองด้วยชนะเจ้ามาซาอากิโนอิริจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการ ONE หนึ่งเจ็ดสาม รายการใหญ่นัดซูเปอร์ไฟท์กันอีกสักครั้งนะครับ ก็เริ่มต้นกันที่คู่แรกที่ออกทัศนะนะครับก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้า ฮิโรกิอากิโมโตะนะครับก็เคยแพ้มาเมื่อครั้งก่อนนะครับแต่ว่าไฟนี้ชกในถิ่นชกในบ้านนะครับเป็นมวยเปิดเกมเดินทำเนี่ยดูว่าทรงนี้สไตล์นี้เสียงเชียร์นะก็แล้วก็แฟนๆชอบอาวุธมวยแรงด้วยแล้วก็ธาตุมวยนั้นเป็นน้ำทนดีครับโดนต่อโดนนี่อาการมวยดูจะแกร่งกว่ามองว่าชนะเจ้าเหวยลุยจากจีนนะครับ แล้วก็ข้ามมาต่อที่คู่ที่ห้าครับออกชอบทางฝั่งเสือร้ายจากเมืองจันทร์ครับเสือคิมสอจอโต้งปราจีนครับประเภทนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับอาวุธมวยหนักแรงมาสอกอันตรายมองว่าชนะเจ้าเจ็คพิคอกนะครับแล้วก็ข้ามมาที่คู่ที่แปดก็เป็นมวยหญิงคิกบ็อกซิ่งนะครับรุ่นอะตอมเวทออกชอบทางฝั่งสแตมไฟเทคครับนักชกชาวไทยของเราครับรายนี้มาก็ได้สดได้ร่างกายนะครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องเลยนะครับแล้วดูจะรวดเร็วเข้าออกไวด้วยดูว่าชนะเจ้าคานะจากญี่ปุ่น แล้วก็มาถึงคู่ที่ เก้า ครับออกชอบทางฝั่งมวยสูงยาวอย่างนาบิลอันนานนะครับรายนี้สูงยาวจุกจิกชกยากอาวุธมวยเยอะดักเสียบดักแทงนะครับดักถีบก็ดูว่าทำได้ดีวันนี้มองว่าชนะเจ้า ฮิโรมิวาชิมะจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คู่ที่สิบครับก็ออกชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าซูเปอร์เล็กซูเปอร์เล็กมวยไทยนะครับรายนี้ขวาทางเดียวนะครับแข้งเนี่ยโอ้โหจัดจ้านมากๆแข้งขวาของซูเปอร์เล็กขวายาวขวายาวแกสาดสกัดแรงนะครับเตะขาเจาะยางก็ดูว่าทำได้ดีหรือจะเตะเข้าลำตัวก็ดูว่าวางได้แม่นวันนี้มองว่าชนะเจ้ายูกิโยสะจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คู่ที่สิบเอ็ดครับออกชอบทางฝั่งทางด้านมารัตกิกอเรียนโอ้โหรายนี้ประเภทพันแกร่งเลยครับบุกบูสู้ดีแล้วก็ดุดันนะครับรายนี้เรี่ยวแรงพละกำลังดูมั่นคงด้วยรวมไปถึงน้ำอึดน้ำทนก็ดูดีครับมองว่าชนะเจ้า รุคิยะอันโบจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คู่ที่สิบสองครับเป็นคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทออกชอบทางฝั่งทางด้านทาเครุครับชกในถิ่นชกในบ้าน สภาพแวดล้อมบรรยากาศเสียงเชียร์ดังนะครับแล้วก็ได้หนุ่มได้สดด้วยอาวุธมวยก็หนักแรงน้ำอึดน้ำทนท่าสุดมวยก็ดูดีครับมองว่าชนะเจ้าเดนิสพูริสนะครับ แล้วก็ คู่รถถังกับน้องโอนี่ก็ ยกออกไปทั้งคู่นะครับเนื่องจากว่ารถถังเนี่ย ป่วยนะครับป่วยป่วยป่วยกระทันหันนะครับส่วนน้องโอก็ขึ้นชั่งน้ำหนักสองรอบแต่ว่าค่าน้ำนี่ทำไม่ผ่านนะครับ ก็คู่นี้ก็ยกออกทั้งคู่นะครับจะมีการประกาศจากการแข่งขันคู่นี้ คู่นี้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับแล้วมาถึงคู่ที่สิบห้าครับเป็นคู่ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านนาดากะนะครับร้านนี้เก่งจริงอะไรจริงครับชกในถิ่นชกในบ้านด้วยแล้วก็รวดเร็วคล่องแคล่วเข้าออกไวรวมถึงสภาพร่างกายความสดก็ดูดีกว่าครับได้เปรียบช่วงด้วยได้สูงได้รอยกว่ามองว่าใช้เจ้าหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาแล้วก็คู่เอกนำรายการครับชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทก็ออกชอบทางฝั่งแชมเปี้ยนครับอย่างซูบอนซูบอนเทนนิ่งแคมป์นะครับรายนี้เก๋าเกมครับซูบอนจังหวะมวยดีด้วยมีรุกมีรับแข้งแม่นหมัดคมนะครับลูกเตะก้านคอนี่หวังผลได้ตลอดมองว่าชนะเจ้ามาซาอากิโนอิริจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการวันนัดใหญ่นะครับวันหนึ่งเจ็ดสาม สี่ดาวมาฝากแฟนมวยอีกเช่นเคยครับดาวแรกเป็นดาวหมาร่าก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้านาบิโอนานส่วนดาว ชาบูเนี่ยออกชอบทางฝั่งทางด้านทาเครุส่วนดาวชูชินี่ก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านนาดากะและดาวหมูกระทะก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านซุปเปอร์บอนนะครับแฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ